โรงเรียนบ้านโพนครก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ที่ สิบสาม ตำบลโพนครก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ข้อมูลครูและบุคลากร จำนวนนคร สิบสี่ คน อัตราจ้าง หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน จำนวนนักเรียน นักเรียนก่อนประถม สอง ห้องเรียน มีนักเรียนรวม สามสิบเก้า คน นักเรียนประถมศึกษา หก ห้องเรียน มีนักเรียนรวม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน นักเรียนมัธยมศึกษา สาม ห้องเรียน มีนักเรียนรวม ห้าสิบห้า คน รวมนักเรียนทั้งหมด สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สองร้อยสิบห้า คน ผู้อำนวยการโรงเรียนนางเดือนเพ็ญ คำชู ผังบริหารงาน สี่ฝ่าย โรงเรียนบ้านโพนครก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานบริหารวิชาการ นางคชาพร มาลีหวน หัวหน้างานบริหารวิชาการ งานบริหารวิชาการ เตรียมความพร้อม ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมคณะครูก่อนเปิดภาคเรียน กำหนดรายวิชาที่จัดการเรียนการสอน จัดครูผู้สอนแต่ละวิชา จัดตารางเรียน จัดครูประจำชั้น อนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรท้องถิ่น เพิ่มวิชาต้านทุจริต กิจกรรมวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานบริหารงบประมาณ นายสมปอง อินงาม หัวหน้างานบริหารงบประมาณ งานบริหารงบประมาณ เตรียมความพร้อม ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมคณะครูก่อนเปิดภาคเรียน กำหนดโครงการที่จะดำเนินการ จัดครูรับผิดชอบโครงการ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำแผนการใช้จ่ายเงินประจำปี กิจกรรมวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานบริหารงานบุคคล นายสมนึก หงทวี หัวหน้างานบริหารงานบุคคล งานบริหารงานบุคคล เตรียมความพร้อมภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมคณะครูก่อนเปิดภาคเรียน จัดทำทะเบียนประวัติครู การลงเวลามาปฏิบัติราชการ การพัฒนาครูและบุคลากร การสร้างขวัญและกำลังใจครู กิจกรรมวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานบริหารทั่วไป นายไพรัตน์มีพันธ์ หัวหน้างานบริหารทั่วไป งานบริหารทั่วไป เตรียมความพร้อมภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชุมคณะครูก่อนเปิดภาคเรียน เตรียมความพร้อมอาคารเรียนบริบทในโรงเรียน ปรับปรุงสนามเด็กเล่น ปรับปรุงระบบน้ำประปา ความปลอดภัยต่างๆของนักเรียน ระบบงานสารบัญ ข้อมูลนักเรียน ดี เอ็ม ซี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อาหารกลางวันนักเรียน กิจกรรมวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมที่ดำเนินการไปแล้วภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน กิจกรรมวันวิสาขบูชา กิจกรรมรณรงค์ไข้เลือดออก กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมอบรมภูมิคุ้มกันยาเสพติดบุหรี่และการใช้สื่อ กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมพิธีทบทวนคำปฏิญาณ และสวนสนามลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนบ้านโพนครก ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง ขอขอบคุณครับ